เดี๋ยวทุกคนด้านบนกายผักมีวิตามิน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่นันจาโมโซนนะฮะตอนนี้
ตัวของคุณได้ติดอยู่ในอิเล็กโทรเวฟของฉันแล้ว
จิโกฉันรู้เธอยัง hard mode อยู่ บูม น้องโลคาซิ่ง เดี๋ยว professor ไหนบอกว่าไม่ให้ปั่นจักรยานในบ้านไง creeper เริ่มสั่นแล้วเร็วๆเดี๋ยวมันระเบิด แบทแมนอีกแล้วเหรอ สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับและวันนี้นะผมเราอยู่ในงานมหกรรมเกมสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะผม Thailand Game Show 2025 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะโหเรามากันได้เวลาแล้วครับผมกับงาน Thailand Game Show ซึ่งบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่พวกเราตื่นเต้นกันมากเพราะว่ามีบูธโปเกมอนเกมล่าสุดนะโปเกมอน Legends ZA นะมาเปิดตัวที่นี่ซึ่งผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากเลยที่จะเข้าไปดูข้างในนะซึ่งวันนี้เรามาในชุดเดิมมาเลยฮะกับงานที่แล้วเพราะว่าเหมือนกับที่ผมบอกว่างานที่แล้วมันคือ warm up นะเพราะว่าชุดนี้ก็คือเพนนีหรือโบตันนะหัวหน้าทีมสตาร์จากเกมโปเกมอนภาค Scarlet และ Violet นั่นเองนะผมนี่ผมมีตัวนี้ด้วยผมต้องพกนุ้ยมาตลอดเวลาเลยนะผมแล้วก็ งานวันนี้ผมบอกเลยว่าเตรียมตัวเลยครับเพราะว่าด้อมโปเกมอนเราพามาเยอะเยอะเลยนะวันนี้เพราะฉะนั้นมีใครมาร่วม vlog กันบ้างไปรู้จักพวกเขากันครับผม
โอเคสวัสดีครับก็พี่แมวอีกแล้วนะครับตอนนี้กลับมาเป็นชุดสุดท้ายของลูลิน่าหรือเนสต้าจากโปเกมอน Sword and Shield หัวหน้ายิมน้ำจากเมืองฮาวเบอรี่หรือว่าอะไรนะ เออจะชื่อภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไงนะ โบเมืองโบ อ่ะคราวนี้เป็นชุดจาก rare card อย่างที่บอกไป อย่างที่บอกไปวิดีโอแล้วอ่ะขึ้นวิดีโอมาหน่อย
Flashback.
เพราะว่าเดี๋ยว GGS ก็จะใส่ชุดที่เป็น rare card ชุดเดรสสีขาวครับ
End of flashback.
โอเควันนี้ จะมีคอนเทนต์อะไรก็เชิญชมติดตามได้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Airie นะคะ เป็นตอนนี้เขาเป็นมัสบะจากโปเกมอนฮอปตัวโซซิเวอร์วันนี้ก็กลับมาในงาน Thailand Game Show ที่ไม่ได้มานานก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ NamiSora ครับ วันนี้เป็นวาตารุจากโปเกมอน HeartGold SoulSilver ครับผม ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้แค่มากับ วาตารุอย่างนี้นะ แต่คือมันแค่ไคริว
นี่
มีปีกด้วยนะรอบนี้ปีกเยอะขึ้นนะ นี่แค่ไคริวเวอร์ชัน DIY ที่บูธโปเกมอนนะชอบกันมาก staff เขาชอบกันมาก ผมดีใจปี
สวัสดีครับ ผมชื่อหมิง ผมคอสด็อกเตอร์ออคิดอีกครั้งหนึ่ง เจอกันครับทุกท่าน
สวัสดีผมชื่อวันครับ วันนี้คอสเป็นนันจาโมะจาก Scarlet และ Violet ครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เอลด้
เองนะคะเอลด้าเมริน่าค่ะ จากเพจเอลด้าเดอะไววิชวันนี้มาอยู่ในชุดของนิมเฟียเหมือนทุกที แต่เพิ่มเติมก็ มี กระโปรงที่พองกว่าเดิมเนาะ
นี่
ก็วันนี้จะมีอะไรสนุกสนุกๆไปรับชมกันได้เลยนะคะ
เอาล่ะแล้วว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนนะไปดูกันเลย เอาล่ะครับทุกคนเรามาถึงศูนย์สิริกิติ์แล้วนะครับผมก็วันนี้ผมแต่งโคตรหญิงเลยนะก็ น่าถือว่า วันนี้เรามาอย่างจัดเต็มแล้วเพราะว่านี่คือวันสุดท้ายแล้วของงาน Thailand Game Show ซึ่งแปลกดีนะว่างาน Thailand Game Show ส่วนใหญ่ผมพยายามไม่มาวันอาทิตย์นะเพราะว่า ยังไงเพราะว่าเผื่อผมมีเรียนหรือว่ามีทำงานวันจันทร์แต่ว่าครั้งนี้ได้นะผมเพราะว่า กลุ่มเราเขาอยากมาวันอาทิตย์กันนะเนาะโอเคครับผมงั้นก็ทีนี้กลุ่มรุ่นพี่ผมอ่ะเข้ามากันบ้างแล้วโดยเฉพาะยิ่งคือพี่นุกนิก NamiSora นะซึ่งไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาส่งข้อความมาว่าเขาตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าโอ้โหผมตื่น7 โมงนี่กลายเป็นแบบผมสายเลยนะเนี่ยวันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันก่อนนะผม เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่งานนะผมแต่ว่าโอ้โหดูจากสภาพตอนนี้คือ คนเริ่มเยอะแล้วนะจริงๆผมว่าด้วยความที่วันเนี้ยผมมาถ่ายคือวันสุดท้ายนะวันอาทิตย์ <laughs> คนก็เลยอาจจะเยอะเป็นพิเศษเลยนะผมเองก็นะเดี๋ยวผมเตรียมตัวเดี๋ยวผมจะไปซื้อบัตรนะตอนนี้งั้นก็เดี๋ยวเตรียมตัวเข้างานพร้อมกันเลยครับผม เอาล่ะครับทุกคนเราเข้ามาอยู่ในงานกันแล้วนะผมนี่ตอนนี้ดู
เยอะมาก
ด้านในดูอลังมากอ่ะดูดิ เดี๋ยวทุกคนนั่นบอลกายเราเจอบอลกายแล้ว นี่ บอกเลยว่างานครั้งนี้จัดอลังมากครับเพราะฉะนั้นไปดูบูธกันเลย ว้าว Little Nightmare แจ่มว้าวมาก
ค่ะ
ไหนเลือกใครดี
พี่จิโกะไหมคะ
พี่จิโกะลิต้าไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันเหลือแต่หมูอ่ะมันเหลือแต่หมูไฟอ่ะ
จิโกะมีจิโกะมี
โคคาบู
เฮ้ย
เราควรจะใส่หรือว่า
เฮ้ยนั่นหน้าผมมันหัวหน้ายิมน้ำ
เอาไหมเอาไหม ฮะอะไรนะ
จะให้ท่านแชมเปี้ยนใส่เป็นหัวจิโกะจริงๆเหรอคะ
เอาหน่อยแชมเปี้ยนหน่อย
เดี๋ยว
แชมเปี้ยนตัวสูงเกินไป
มันกลายเป็นฟักแหลมเลยเนี่ยฟักหัวแหลมเนี่ยอย่างเงี้ย
ขออนุญาตนะคะใส่ได้ไหมอ่ะ ได้
ไม่ได้อ่ะแชมเปี้ยนของเราแชมเปี้ยนของเราไม่ไหว
ไม่ได้อ่ะกลายเป็นฟักหัวแหลมเลยอย่างเงี้ย
แชมเปี้ยนของเราไม่สามารถใส่ได้
แหลม อ่ะมัตสึบะได้ไหมลอง
ได้แหละได้แหละ
มัตสึบะได้อยู่แล้วแต่แชมเปี้ยนไม่ได้
แล้วน้องโบอ่ะแม่งสีแดง
ไหนลองค่ะลอง
อ่ะลองดู
แชมเปี้ยนไม่ได้ติด ได้ไหม
ได้แหละ
ได้
เฮ้ยนี่ดู
นี่ไง
นี่น่ารักพี่อะดู
อันนี้รอด
นี่ไงมีผักมีหัวผักอยู่นะ
แชมเปี้ยนไม่รอด
ผักมีวิตามิน
เพลงเก่ามากลูก
โอ้ร้องทีรู้อายุอ่ะพูดง่าย ไว้
แก๊งจิโกลิต้า
มาเลยไว้ เดี๋ยว เอาพี่แมวอยู่ไหนพี่แมวถือหน่อย
อ๋อได้
แก๊งจิโกลิต้าค่ะ เดี๋ยวก่อน
จิโกลิต้า
จิโกลิต้าครับ
ไอ้เข้าไปดิเดี๋ยว
ไม่ได้เสื้อวานิโนโกะมันหัวหน้ายิมน้ำจะใส่ของนี้ได้ไง
พี่แมวเลือกใครอ่ะวานิโนโกะ
เฮ้ยเป็นหัวหน้ายิมน้ำนะเว้ย
ใช่
หัวหน้ายิมน้ำก็ต้องเอาวานี่ดิวะ
โอ้ยเสียเดี๋ยว ไม่ได้ว่ะหัว
หัวหน้ายิมน้ำก็ต้องเอาวานิโนโกะดิ
นี่ วัด
เจ้าของใส่ไม่ได้ให้ใครยืมใส่ไปก่อนแล้วกัน
นี่
ให้นุ้ยใส่
หน้าตาจิโกลิต้า
เนี่ยคล้องคอเนี่ยได้แล้วนี่ไง
เย่ เดี๋ยวมันเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนใส่ปลอกคอหมา
ไม่ใช่สิ
อย่าสิ
ยินดีต้อนรับสู่นันจาโมโซนนะฮะตอนนี้ นี่ไปพูดกับคนดูหน่อยฮะ
ตัวของคุณได้ติดอยู่ในอิเล็กโทรเว็บของฉันแล้ว
น่ารักน่ารักมาก วันนี้ในช่อง Iono Zone นะเรามี stream เกมโปเกมอนเลเจนด์นั่นเอง
นี่โดนช่องเยอะ
โดนช่องยึดชั่วคราว
ขโมยคนเชี่ยวชาญไว้ ยึดตัว
เดี๋ยวก่อนนะแล้วคนที่ถ่าย นี่โบตันถ่าย
มัน พยายามไม่ให้ย่อยากมากอ่ะ
เมกา
เอาแล้วเตรียมตัว
ได้เวลาเมกา
วิวัฒนาการเมกา ตูม
ได้ลูคาริโอ
คนถ่ายดูจริงจังกว่าคนเล่น
แหมอย่าแซวอย่างนี้
ได้
เราเอามันไว้ก่อน
ใช่เอามันไว้ก่อนไม่ต้องอะไรหรอกเราเอามันเราทำเอามันเราเต็มที่
เอามันไว้ก่อน
เอาแล้วเคลียร์นะคะ
โอลาเซียยิง
วิว
ตูมนั่นแหละ
ยับยับ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเราเหมือนนักพากย์ e-sport เลยอะตอนนี้
ใช่ <laughs> เอาหมดงานมากครับตอนนี้เก็บเลยเก็บเลย
เก็บมาเก็บมา
ตอนนี้มันกำลังเงินเก็บ
เก็บมาติด Confuse โอ้โห โอ้ยกำลังพิโรธเลย เฮ้ย คืนชั่วร้ายหรือเปล่า Dark Pulse ออกมา Dark Pulse โอ้โห โอ้ยไกลมากไกลมากรัศมีไกลมากรอบนี้
กด X แล้วก็ A 3ตัวครับจะเพิ่มเลือดให้เรา
โอเคคิว อุ้ยโอ้โห ดูตอนมันกระโดดพุ่งเข้าหาเราดิคือมันเล็งคนเป็นหลักด้วยไง
ใช่ใช่เล็งคนเป็นหลักภาคนี้ สูงมาก
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เหลือนิดเดียว เฮ้ย Dark Pulse Dark Pulse บอกเย้ สวยมากสวยมาก เอาล่ะแล้วก็ Iono Zone Stream จบเพียงเท่านี้นะขอบคุณครับ เขาเรียกว่ายึดช่องเขาเลยเนี่ยเป็นไงล่ะ
เงินเดือนเดือนนี้ไม่ออก
อ้าวทำไมอ่ะ
จ้างมายึดแบบนี้ไม่ให้
จ้าเขาจ้างเราเป็นมาเป็นตากล้องเอาใครก่อน
คุณแชมเปี้ยน
เราให้เกียรติแชมเปี้ยนก่อนเลย เอาละฮะทุกคนตอนนี้มาถึงตาเทรนเนอร์แห่งโจโตะนะลุยมั่งทั้งนี่นะมัตสึบะหัวหน้ายิมผีของโจโตะกับแลนซ์หรือวาตารุนะนี่เลยเทรนเนอร์แห่งโจโตะสองคนนี้นะมา
จะรอดไหมไม่รู้ motion sickness เริ่มกินแล้ว
จะรอดจาก raid เปล่า
ไม่ motion sickness เริ่มกินแล้วไอ้นี่เป็น motion sickness
ไปแล้ววิ่งไล่หมาก่อน วิ่งไล่ไฟกาด เนี่ยวิ่งไล่หมาไป เฮ้เจ้าหมา
พามาส่งถึงหลังคาเลยทีเดียวแล้วก็วิ่งไปแล้ว
เฮ้ยมันแบบ
สภาพกูมาส่งอะไรเนี่ยมาส่งที่อะไรตรงนี้เนี่ย
ไปดูดิทุกคนแอปซอลกำลังพิโรธเลยเดี๋ยวตอนนี้ เอาล่ะทุกคนตาผมมั่งละ ไปตีมัน อู้ Mega พลัง Mega เก็บมาเร็ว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  เฮ้ยหลบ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 ลูคาริโอหลบไปเอา เดี๋ยวผมเผลอไปกด X ไปตี โดนโอเคอีกนิดเดียวเฮ้ยมันมึนแล้ว โอเค เฮ้ยเรียบร้อย นี่เลย Mega Stone เป็นของฉัน แล้ว
อันนี้นะครับจะเป็นโซนที่เขาให้เลือกว่าคุณจะเลือก starter ตอนตัวไหนตอนเล่นภาคเทสซ่า
โอเคซึ่งเอาจริงนะทุกคนดูจากหมวกของทุกคนแล้วอ่ะนี่เลย นี่เลย favorite เลยจ้ นี่เลยจิโกะจำนวนมาก เนี่ยหมวกของทุกคนน่ะเป็นลายจิโกลิต้าหมดเลย อ่ะ นี่เลย อ่ะมัตสึบะไป อ้าวเป็นหัวหน้ายิมน้ำไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยตอนเล่น gen 2เล่นแต่จิโกลิต้าจริง
โอเคอ่ะมาผมขอด้วย โอเคมาจิโกะฉันรู้เธอยัง hard mode อยู่ แต่ นี่ทุกคน
บอลกาย
ไม่ใช่บอลกายดิอันนี้เดี๋ยว เฮลโหทุกคนฮะตะกี้คือไอ raid Mega Absol ใน Legend ZA ครั้งแรกอะโอ้โหโคตรดุเดือดเลยแบบหลบแบบดิจิตอลเลยนะแบบหลบซ้ายหลบขวาโอ้โหเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งใครทันมุกหลบแบบดิจิตอลคุณไม่เด็กแล้วนะ
แบบดิจิตอลดิจิตอลไฮเทค
โอ้และอย่างนึงคือไอ้หนังที่ผมพูดถึงเนี่ย ฉายก่อนผมเกิดอีกผมพูดเลย ซึ่งแบบเหมือนที่บอกใครเกิดทันอ่ะคุณไม่เด็กแล้วนะเพราะผมเองก็ไม่เด็กแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมไปตอนนี้ก็ บ่ายโมง 38นะผมก็ใกล้ถึงเวลารวมตี้ของด้อมโปเกมอนเราแล้วนะผมเพราะว่าพวกเรารวมตี้กันตอนบ่ายสองโมงตรง นะตอนนี้พวกเราก็มากันเยอะแล้วนะอาจจะยังไม่ครบแต่เดี๋ยวเราจะรวบรวมกันให้ครบนะก่อนที่เราจะไปถ่ายรวมตี้กัน นะครับโอเคไป เดี๋ยวกลับเข้าแคมป์ก่อนนะผม
เอ็กเซีย รบกวนเปิดไฟหน่อย
นี่สว่างแล้ว
สว่างโล่งเลย
เหมือนนะถ้าดูในจอนี่คือสวย
ใช่แบบ
ใช่ไหมเราบอกแล้วแล้วคือไฟเอ็กเซียเนี่ยเป็นทุกอย่างแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเป็นไฟแต่งหน้ามาแล้ว
เพิ่งนึกได้ร้อนหัวไหม
หัวร้อนไหม อย่างเงี้ย
ไม่จะ อุ่น
เดี๋ยวแป๊บนึงนั่นมันไฟเฮโร่ไม่น่าใช่แคมป์ไฟนะ
หัวร้อนหัวร้อนไหมไม่รู้แต่ที่แน่ไอเดียดีแน่นอน
เนี่ย
มีไฟ
สว่างไง
ไฟขึ้นหัว
ไปเดินชั้นสองนะเด่น
เด่นชัวร์เด่นมาก เอาละฮะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปรวมตี้กันนะผมรวมตี้ด้อมโปเกมอนกันนะซึ่งวันนี้เรามากันเยอะเลยนี่ดู นะมีเนสซ่าแล้วก็นี่เลยครับเพิ่งมาใหม่นิมเฟีย นี่เลยมีนิมเฟียนะแบบเต็มๆเลยนิมเฟียบีนก็มี
จิ๋ว
และนิมเฟียโตนะแม่งมีครบเลยเอาจริงไป นิมเฟียเต็มไปหมดเลยโอเคไปเดี๋ยวเราไปรวมตี้กันครับผม
ไม่น่าเล่น
เย้นิมเฟียธรรมดา
กล้าไหมอ่ะ
เราได้นิมเฟีย shiny ดูดิ
ผี คนอื่นไหม
น่ารักและเราได้ดอทมาด้วยดอทเนี่ยนี่แหละตัวโปรดภาค Horizon ของเราเนี่ย
กับผี shiny
เราชอบนางมากกว่าลิโกะอีก
บอลลูนธรรมดา
ลิโกะมันกาวไปหน่อยอ่ะ
บอลลูนธรรมดาเมื่อกี้นี้
เฮ้ยสตีเวนสโตนเหรอ
ใช่
เยี่ยมโอเค
เชิงเทียน
ไหนใครได้เทียน
เทียน shiny
น้องเทียน shiny เทียน
ผมได้เทียน
มีร่างเต็ม
shiny ใช่ครับมีร่างเต็ม
แต่เอ็นผมดีใจมาก
เอ็นนี่ดีใจ
ผมเสพติดเอ็น
ได้ battle เป็นแบบ real time ค่ะแบบในการ์ตูนเลยบางท่านนะคะที่บอกว่ามาลองเล่นทดสอบกับเราแล้วนะคะบอกว่า รู้สึกเหมือนอยู่ในการ์ตูน
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะเราถ่ายรูปกับปิกาจูเสร็จแล้วผมก็ตอนแรกเรากะจะรวมตี้กันนะแต่ว่าตากล้องเขายังไม่มาไงเราก็เลยตัดสินใจว่ามาถ่ายกับปิกาจูก่อนนะซึ่งผมไม่ได้ถ่าย footage ไว้นะเพราะว่ามันไม่มีตากล้องคนไหนว่างถือนะก็ นะฮะเดี๋ยวเรามาเดินดูบูธกันต่อเลยดีกว่า อีฟุตบอล ไม่ต้องแรงก็ได้ไหมอ่ะ
ศาสตราจารย์กับลูกศิษย์มา
เนี่ยแหละได้ พระเอกจากคนละ universe โอเคมา1 2 3น่ารักมากเลย
อันนี้เป็นนอน
จากเกมชื่อว่า
Nightmare Circus
Nightmare Circus ฝีมือคนไทยด้วย
เกมคนไทยโซนนี้เป็นเกมคนไทยแบบเยอะมาก เกม
อันนี้คือการรีวิวเกมไอ้นู่นนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นเกมที่โคตรปั่น เป็นเกมที่แบบว่า เขาบอกว่าให้ใส่หูฟังเล่นมันจะสนุกกว่าแต่ดูผมเรามันใส่หูฟังได้ที่ไหนอะ
ใช่เนี่ยเหมือนทุเรียนสีแดงเอ้ยยองยองไม่ใช่เดี๋ยว
<laughs> รอดูความฝันต่อ
นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมมุติว่าแบบแม่นาคจะหยิบอะไร
แม่นาคหยิบ MSG ไม่
เดี๋ยว
ยอก
เดี๋ยวไม่ใช่
หยิบมะนาว
ไม่ใช่ Uncle Roger ดิแม่งหยิบ MSG สุ่มกาชานะนี่หยิบออกมาปั๊บ
อะไรอ่ะ
ออกมาเป็น
แฟน
โอเค
ไป
อะไรนะ
ได้พัดอีกแล้ว
อันนี้เหรอ เฮ้ยเจ๋ง เจ๋งว่ะนี่ดิ เดี๋ยวเล่นเป็น comedy เอ้ย comedian เลยเนี่ย
ก็ปกติมันเกมเก้าอยู่แล้วนี่
ใช่
เราก็ได้เหมือนกัน
เนี่ยแหละเลือดแดงอะขึ้นหน้าเขาเรียกว่าหัวร้อนเลือดแดงขึ้นหน้า หรือว่าหน้าเลือดวะ วาตารุหน้าเลือด
อย่าว่าฉันหน้าเลือดนะ
อยากเป็นคนดีหรือเป็นทศก็เชิญ
พิจารณาได้อย่างเสรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน Gamescom Asia Thailand Game Show 2025 ค่ะ แล้วก็อยู่กับบูธของไทย Pavilion Power by เดปปาค่ะ เย้เย้เย้ เรียกว่า
หลบให้เขาหน่อยหลบให้เขาหน่อย
ของเรา
นั่งขั้นกลาง
โดยเดปปาค่ะสำนักงานส่งเสริม
หลบให้เขาหน่อย
เศรษฐกิจดิจิทัลที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยนะคะ ที่ผลิตเกมไทยแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็พัฒนาขึ้นด้วยฝีมือคนไทยทั้งหมดเลยนะคะรวมถึงเรามีการผลักดันค่ะเกมไทย
เออเนี่ย หยุดยืนเคารพธงชาตินะ บท3โอ้ยเริ่มลั่นกันแล้ว
แล้วในตอนนี้นะคะก็ปฏิเสธ
เคยมาไทยครั้งแรกมีเมนูแนะนำไหม
มี สั่งให้
แต่ว่ายังสามารถสร้าง
สั่งอะไรมาเอ่ย
ด้วยแล้วก็เรื่องของนะคะประเทศไทย
โมจินครสวรรค์แฮมเบอร์กขนมโตเกียวปลาส้ม
เอาไป
ปลาส้มอะ
เออ เอาแซ่บๆไปเลย เอาแซ่บๆเอาแซ่บ
มากกว่า 35,000 ล้านบาทสตูดิโอเจ๋งๆนะคะในการสร้างเกมขึ้นมาแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเกมแนวสยองขวัญค่ะอย่าง
สบาย
Home Sweet Home อารยาก็มีนะคะแล้วก็มี The Twilight Project ด้วยก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลยและสำหรับสปอนเซอร์ต่างๆนักศึกษานะคะที่มาร่วม
ส่งไป
ส่งคนครูไป
ด้านหน้าของบูธเราเลยค่ะด้านหน้าเวทีนะคะก็ถ้าได้ยินเสียงและสนใจอยาก
ทาถู
ตอนนี้เราอยู่กับเกมแรกค่ะ ชื่อเกมว่า
ทาถูทาถู
Solander Inc ค่ะ Solander Inc ค่ะอยู่กับน้ แพรวค่ะ น้องแพรว
เฮ้ยเลขเฮ้ยทำไมเขามีหวยเขามีใบหวยในนี้ด้วย
พวกเราเป็นทีมนักศึกษาค่ะที่อยากสร้างเกมที่เล่นด้วยกันแล้วแบบเล่นสนุกสนุกป่วนๆไปด้วยกันได้
อะไร สงกรานต์ครั้งแรกจะเล่นให้หนำใจเลย
เอาแบบสนุกสนุกปวดปวดแบบไม่เครียดเครียดไหม
โอ้ยเปียกเปียกแล้ว
เออไม่เครียดไม่เครียดอ่ะแล้วเรื่องของ character เกมล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เอ้ยไม่เอา
เกมนี้เป็นยังไงคะเป็นสไตล์ไหนเอ่ยเป็นเกมแบบ
หมายิงไหม ไม่เอา
co-op party game เล่นกัน2 ถึง 4 คนค่ะเป็น Bubble Group ค่ะ
ปูดโดนเต็มเลย
แต่ว่าเราเปิดบริษัทซักฟอก
จักรยานเอาไหมไม่เอาไม่เอา
อะไรอะไรวิญญาณนะ
มอไซค์ไม่เอา
ซักฟอกวิญญาณ
แคร ม
อ๋อแล้ววิธีการเล่นมันต้องเล่นยังไงคะน้องแพรว
นี่มันปู โอเค
ต้องช่วยกันค่ะอย่าง
หมดยัง
ในแต่ละด่านก็จะมีงานที่ต้องช่วยกันทำให้เสร็จค่ะ
โอ้โห
อย่างเช่นแบบจับโซมาแล้วก็ส่งโซไปแล้วก็อ๋อ
โหทุกคน ผม
จับไปซักในเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย
พูดเลย ถ้า
ใช้ความสามัคคีกันในทีมตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปจนถึง4
demo ยังขนาดนี้เกมเต็มจะขนาดไหนอ่ะ
ลองไปเล่นกันนะทุกคน
คนสูงสุดว้า
เออเนี่ยโปรโมทหน่อย
วแล้วน้องแพรวพัฒนาเกมนี้มานานหรือยังคะ ประมาณ 6 เดือนค่ะ อุ้ย6 เดือน 6 เดือนคือเปิด demo ให้เล่นได้แล้ว
เนี่ยยื่นมือมา
ตอนนี้ยังพัฒนาอยู่ อ๋อยังพัฒนาอยู่ก่อนเผื่อคนอื่นมาฟังแล้วอุ้ยอยากทำเกมเป็นของตัวเองบอกรีวิวหน่อยสิเล่นแล้วเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้เล่นกี่คน
ผมมี feedback ให้
เมื่อกี้นี้เล่น 4 คน เล่น4 คนเลยเหรอตีกันไหม
นี่เลยทุกคน
ไม่ตี
เนี่ย
อ๋อเป็นทีมเวิร์กใช่ไหมคะปกติเคยเล่นเกมแนวนี้มาอยู่แล้วไหมคะ
เกาให้สุดหยุดที่กรามค้าง นี่
อ๋อ อ่ะมีอะไรอยากบอกนักพัฒนาไหมคะ อ๋อโอเค ได้เลยค่ะขอบคุณ
เอ้า แย่เพนกวิน อ่ะแปะหน้าโปเกมอนเฮ้ยเดี๋ยวเอาเฮ้ยเดี๋ยวเราลงเลทเหรอเราลงเลทเฉยเลย
อันนี้คลิปลับใช่ไหม
คลิปลับบอกไม่ใช่ดิเดี๋ยว เนี่ยเต้นกัน แค่ดูเต้นกับโปเกมอน <laughs> นี่เลยนี่แหละของชั้นดีที่แบบทุกคนควรมีนะเนี่ยอันเนี้ย
แจกฟรีด้วยอ่ะนี่แจกฟรีไปให้คนเราใช้นะคะ
อ๋อโอเค โอเคของนะเนี่ย อ้าวเฮ้ยมาจากไหนอะ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวไม่ใช่เขาแบนเต่าเหยียบโลกใช่แล้วนี่อะไรอะ
เต่าไงก็เต่าไงเต่า
เต่า
อันนี้โปเกมอนเต่า
โปเกมอนเต่าอ้าวไปเต่าเขาเฉยเลยอย่างงี้เดี๋ยว
นี่ไงมาสคอต
เออเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นะ
พรีเซนเตอร์ค่ะเต่าค่ะ
อันนี้ยิ่งกว่าเหยียบโลกนะเนี่ย ใช่ป่ะ
อันนี้เต่าเหยียบของ
อันนี้เต่าเหยียบเต่าเหยียบโลก
เออก็จริงเนาะ
ยังไง
เดี๋ยวเนี่ยดูดิสวยมากและโอ๊ยทุกคน ไม่แว่นดำเลยมันดูเท่ขึ้นปะไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงทำให้ผ้ามันลอยได้ไหม
เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวผมต้องเป็นคนจับให้
เดี๋ยวแบทแมนอีกแล้วเหรอ เออเนี่ยสะบัดสะบัดเป็นแบทแมนอะได้
มันต้องมีคนจับให้ข้างหลังอ่ะ
เออเดี๋ยว เนี่ยเออ โอเคโอเคถ่าย 1 2 1 2 3ขับแบทโมบิลอยู่ นี่เลยน้องโบคาซิ่ง เดี๋ยว professor ไหนบอกว่าไม่ให้ปั่นจักรยานในบ้านไง creeper เริ่มสั่นแล้วเร็วๆเดี๋ยวมันระเบิด มีแมวอยู่ตรงหัวไงระวังมันระเบิด โอเค เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เรามาพักอยู่ที่แคมป์นะผมก็โอ้โหเรา วันนี้คือเราเดินเยอะมากเลยฮะเพราะว่าแบบ เราเดินวนรอบงานแบบ อย่างเยอะแล้วเพราะว่าเอาจริงคอนเทนต์ในงานปีนี้ถือว่าเยอะมากและคุณภาพดีมากคุณภาพกาวอะเยอะแน่ๆเลยฮะ ก็แต่เดี๋ยวเรายังไม่จบเท่านี้นะเพราะว่าเรายังมีแถมนิดหน่อยนะก็คืองานหนังสือซึ่งแบบถ่าย vlog งานคอสแล้วมันไม่มีงานหนังสือมานิดนึงเนี่ยผมว่ามันก็กระไรอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะเดี๋ยวเราพักก่อนเดี๋ยวเราจะไปงานหนังสือกันนะผม เอาละฮะทุกคนแล้วนี้มาเป็นคอนเทนต์โบนัสนิดหน่อยนะนั่นก็คืองานหนังสือนั่นเองนะซึ่งครั้งนี้เราไม่เน้นงานหนังสือนะเพราะว่าเราจะไปโฟกัสที่บูธหนึ่งเป็นหลักนะตอนนี้ ไปดูกันเลย
อันนี้อยู่กันหมดเลย โย่ แอมเพีย
เฮ้ย ลูกฉันอยู่นี่
แอมเพีย
มีลูกด้วยดูดิ
มาแล้ว
ความปลอดภัยด้วยกำลัง
ด้วยกำลัง
ด้วยกำลังอะไรเอ่ย
เราจะมาซื้อนี่ ป้าย
อ๋อนี่อ่ะด้วยกำลัง
ด้วยกำลัง
อ่ะ
ตกกุ้งวันนี้
ตกกุ้งอ่ะโอเค
เดี๋ยวพี่เอาอันใหม่ให้นะถ้าตกขึ้นได้แล้ว
อ่ะ
อันนี้ทำไงลงหย่อนลงมาในนี้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะดูดหัว
ลอง
พวงกุญแจขึ้นมาได้แล้วได้แล้วหรือเปล่า
ติดไหม
ยัง
ติดไหมตะโกะ
อุ้ยไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปีกาชู
โอ้ยได้
ได้แหละได้กุ้ง
ชื่อกุ้งอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
กุ้งในหนังสือตรงกับเรามาก
เออ
เดี๋ยวหยิบอันใหม่ให้นะ
แต่เราไม่ค่อยอ่านหนังสือเรานั่งอยู่หน้าคอม ตัดต่อ vlog เดี๋ยว vlog วันนี้ทำอีก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับ vlog งาน Thailand Game Show 2025 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะผมงานวันนี้ผมบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะแต่บอกก่อนผมไม่ได้บอกสนุกเพราะว่ามีด้อมโปเกมอนอยู่ในงานนะโดยรวมอะคืองานสนุกมากโดยเฉพาะยิ่งคือไอเกมหลายเกมที่แบบ มีมอะเอาจริงคือแบบเขาไม่เน้นอะไรมากเขาเน้นเอาฮาอย่างเดียวไงซึ่งมันเหมาะแล้วสำหรับเราอะนะ <laughs> โอเคครับผมงั้นแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่มาร่วมกันใน vlog ครั้งนี้นะซึ่งครั้งนี้มากันเยอะอยู่เพราะฉะนั้นช่องทางการติดตามเนี่ยจะของทุกคนจะทิ้งไว้ใต้ description ข้างล่างนะครับผมและก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่ไปเที่ยวด้วยกันและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย